ทางมหาวิทยาลัยของเรารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่คุณเมลานี่ยอมตอบรับคำขอให้มาเป็นอาจารย์พิเศษในภาควิชาของเรา สรัน คณบดีคณะดุริยางคศาสตร์ของมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงด้านดนตรีแห่งหนึ่ง กล่าวกับทิวาทิพย์ด้วยความภาคภูมิใจ เพราะเขารู้ดีว่ามีหลายมหาวิทยาลัยที่ทาบทามให้ทิวาทิพย์ไปเป็นอาจารย์พิเศษในช่วงที่เจ้าตัวพักผ่อนหลังจากจบการทัวร์คอนเสิร์ต แต่นักไวโอลินระดับโลกอย่างทิวาทิพย์กลับเลือกที่จะมาสอนในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ ซึ่งการดึงตัวคนดังระดับนี้มาได้ ถือว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงของเขาเลยทีเดียว ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันยินดี แต่ฉันไม่ค่อยมีความรู้เรื่องการสอนเลย กลัวว่าจะถ่ายทอดออกมาได้ไม่ดีนะสิคะ ทิวาทิพย์กล่าวอย่างถ่อมตัว พลางยิ้มบางๆ เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่เธอต้องมารับบทบาทเป็นอาจารย์ แม้จะเป็นแค่งานพิเศษก็เถอะ แต่เธอก็อดที่จะตื่นเต้นไม่ได้ เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับ นักไวโอลินชื่อดังอย่างคุณ แค่มาสร้างแรงบันดาลใจให้นักศึกษาที่นี่ก็พอแล้วล่ะครับ เพราะสำหรับนักดนตรีด้วยกันแล้ว ใครๆก็อยากจะเป็นแบบคุณกันทั้งนั้น สรันกล่าวชื่นชมจากใจจริง ขอบคุณนะคะ แล้วฉันควรจะเริ่มจากตรงไหนดีคะ ปกติคณะของเราก็มีอาจารย์ประจำอยู่แล้วล่ะครับ แต่ทางเราได้ทำเรื่องขอแบ่งชั่วโมงสอนกับอาจารย์ท่านอื่นๆไว้แล้ว นี่เป็นตารางสอนของคุณครับ สรันกล่าว ก่อนจะยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งให้กับทิวาทิพย์ ซึ่งเธอก็รับมันมา ก่อนจะกวาดตามองอย่างละเอียด ในส่วนของเนื้อหา คุณก็สอนแค่เทคนิคที่คุณใช้เป็นประจำ และคอยตอบคำถามของนักศึกษา ถ้าพวกเขามีข้อสงสัย นอกเหนือจากนี้ คุณก็เล่าประสบการณ์ในการเป็นนักดนตรีของคุณให้พวกเขาฟัง เท่านี้ก็น่าจะพอแล้วล่ะครับ สรันอธิบายให้ทิวาทิพย์ฟังอย่างคร่าวๆ ตกลงค่ะ ฉันคิดว่าฉันน่าจะทำได้ ทิวาทิพย์กล่าว พลางยิ้มบางๆ งั้นดีเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณไปที่ภาควิชาดนตรีคลาสสิก โต๊ะทำงานของคุณจะอยู่ที่นั่นนะครับ ค่ะ ทิวาทิพย์รับคำ ก่อนจะเดินตามสรันไปด้วยหัวใจที่เต้นระรัวอย่างหนัก เพราะอีกไม่กี่นาทีต่อจากนี้ เธอจะได้พบกับใครบางคนที่เธออยากเจอมากที่สุดในชีวิต รวินดา เพื่อนที่แสนดีที่เธอคิดถึงแทบทุกลมหายใจ ไม่ ทำไมเพลงนี้มันยากจังเลย ทิวาทิพย์ในวัยสิบเอ็ดปี กล่าวกับรวินดา พลางทำหน้ามุ่ยด้วยความหงุดหงิด เพราะไม่ว่าจะเล่นเพลงนี้สักเท่าไหร่ ก็ไม่ได้ดั่งใจเธอเสียที อีฟกำลังเล่นเพลงอะไรอยู่น่ะ รวินดาหันมาถาม พลางขมวดคิ้วด้วยความสงสัย Spring Sonata ทิวาทิพย์ตอบเสียงอ่อย เพิ่งจะหัดเล่นได้ไม่เท่าไหร่ นี่คิดจะเล่น Spring Sonata เชียวเหรอ มิน่าล่ะ ไม่ถึงฟังไม่ออกว่าอีฟกำลังเล่นเพลงอะไรอยู่ อีฟนี่ไม่ไหวเลยนะ รวินดากล่าว พลางส่ายหน้าอย่างช้าๆ ก็อีฟเพิ่งเคยเล่นนี่ แต่ไมค์เล่นเป็นมาตั้งนานแล้ว ไมค์เล่นให้อีฟฟังหน่อยนะ นะนะนะ ทิวาทิพย์ขอร้องด้วยน้ำเสียงออดอ้อน เธอรู้มาว่าเพลงนี้เป็นเพลงโปรดของรวินดา และเป็นเพลงที่เจ้าตัวเคยใช้แสดงบนเวทีประกวด จนได้รับรางวัลมาแล้ว ดังนั้นเธอจึงอยากลองเล่นดูบ้าง จะได้เก่งเหมือนรวินดาเร็วๆ เอาละเอาละ ไมค์เล่นให้ฟังก็ได้ แต่แค่รอบเดียวนะ รวินดาแซงกล่าวด้วยน้ำเสียงที่แสดงถึงความรำคาญ ก่อนจะเริ่มบรรเลงเพลงตามคำขอของทิวาทิพย์ เธอไม่ชอบใจเอาเสียเลย เวลาที่หล่อนออดอ้อนเธอแบบนี้ เพราะเมื่อได้ยินทีไร เธอก็อดใจอ่อนไม่ได้ทุกที ทิวาทิพย์จ้องมองคนตรงหน้าแทบไม่กระพริบตา เธอชอบสีหน้าที่ดูจริงจัง และท่วงท่าที่ดูสง่างามของรวินดา เวลาที่เล่นไวโอลินเป็นที่สุด จังหวะที่รวินดาพรมนิ้วลงบนสายไวโอลินนั้น แทบจะเป็นจังหวะเดียวกับที่หัวใจของเธอเต้นอยู่ตอนนี้เลยทีเดียว ทิวาทิพย์รักการเล่นไวโอลิน และเธอก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้บรรเลงเพลงร่วมกับรวินดา เธอเคยวาดฝันเอาไว้ว่า อยากจะเล่นไวโอลินเคียงข้างกับรวินดาแบบนี้ตลอดไป แต่เมื่อไหร่ไม่รู้ที่เธอปล่อยให้ความทะเยอทะยานเข้าครอบงำจิตใจของตน จนเผลอทำร้ายความรู้สึกของรวินดาจนแตกละเอียดไม่มีชิ้นดี หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในห้องซ้อมดนตรีผ่านพ้นไป ทิวาทิพย์ก็พยายามทำทุกวิถีทางที่จะปรับความเข้าใจกับรวินดา แต่เธอก็ไม่เคยได้รับโอกาสจากหล่อนเลยสักครั้ง เพราะอีกคนเอาแต่หลบหน้าเธอ ในที่สุด ทิวาทิพย์ก็ทนกับความอึดอัดนี้ไม่ไหว ไม่กี่วันก่อนที่เธอจะเดินทางไปยังออสเตรีย เธอตัดสินใจไปพบรวินดาที่บ้าน แม้รวินดาจะเคยบอกกับเธอว่าต่างคนต่างอยู่ แต่เธอก็ไม่สามารถทำตามที่หล่อนต้องการได้ เพราะสำหรับเธอแล้ว รวินดาคือคนที่สำคัญที่สุดในชีวิต และการที่เธอมาพบรวินดาในครั้งนี้ เธอไม่ได้หวังว่ารวินดาจะต้องยกโทษให้กับเธอ เธอเพียงแค่ต้องการจะขอโทษรวินดาอีกครั้ง และบอกกับหล่อนว่า เธอจะรอหล่อนอยู่ที่ออสเตรียก่อน ขอให้หล่อนสอบคัดเลือกอีกครั้งในปีหน้า เพื่อตามเธอไปเรียนต่อที่นู่นด้วยกัน ซึ่งเธอก็มั่นใจว่ารวินดาจะต้องได้ทุนอย่างแน่นอน ทิวาทิพย์พยายามกดกริ่งหน้าบ้านหลายต่อหลายครั้ง แต่ก็ไม่มีใครมาเปิดประตูให้กับเธอ จนเวลาล่วงเลยไปจนเกือบจะค่ำ อยู่ๆสภาพอากาศก็ไม่เป็นใจ เมื่อมีฝนตกลงมาอย่างหนัก แต่เธอก็ยังยืนรออยู่ตรงนั้นไม่ไปไหน แม้สายฝนที่โปรยปรายจะทำให้เธอรู้สึกหนาวเหน็บไปทั่วทั้งตัวก็จริง แต่หัวใจของเธอกลับรู้สึกหนาวเหน็บเสียยิ่งกว่า ความอ้างว้างค่อยๆกัดกินหัวใจของเธอทีละนิด จนเธอไม่อาจทานทนต่อความรู้สึกนี้ได้อีกต่อไป ในที่สุด หยดน้ำตาของเธอก็ค่อยๆไหลร่วงลงมาปะปนกับสายฝน หลายครั้งที่ทิวาทิพย์มองขึ้นไปยังชั้นสองของตัวบ้าน ที่เธอคาดว่าตรงนั้นน่าจะเป็นห้องนอนของรวินดา เธอหวังจะได้เห็นผ้าม่านภายในห้องมีการขยับบ้าง เพราะนั่นเป็นเหมือนสัญญาณที่บ่งบอกว่ารวินดากำลังมองเธอจากตรงนั้น และเจ้าตัวก็คงเห็นถึงความจริงใจที่เธอมีให้ แต่นั่นก็ดูเหมือนเป็นความหวังลมๆแล้งๆเท่านั้น ทิวาทิพย์ก้มหน้าลง พลางหายใจหอบถี่ ความหนาวเหน็บจากสายฝนทำให้ร่างของเธอแทบจะชาไปหมดทุกส่วน อีฟ อย่าทำแบบนี้เลย มันไม่มีประโยชน์หรอก รวินดากล่าวกับทิวาทิพย์ด้วยน้ำเสียงเย็นชา ก่อนหน้านี้เธอได้ยินเสียงกริ่ง และเห็นว่าทิวาทิพย์มารอเธออยู่ตรงนี้นานแล้ว แต่เธอพยายามทำใจแข็ง และไม่สนใจในสิ่งที่หล่อนทำ แม้จะถูกบิดาและมารดาซักถาม แต่เธอก็บอกเพียงแค่ว่าทิวาทิพย์เป็นเพื่อนที่โรงเรียน และกำลังผิดใจกันอยู่ แต่เมื่อเห็นว่าตอนนี้ใกล้จะค่ำเต็มที แถมยังมีฝนตกลงมา เธอจึงไม่อาจทำใจแข็งได้อีกต่อไป เมื่อได้ยินเสียงของรวินดา ทิวาทิพย์ก็รีบเงยหน้าขึ้นทันทีด้วยความดีใจ ก่อนจะเห็นรวินดายืนถือร่มอยู่ตรงหน้า โดยมีแค่ประตูรั้วที่คั่นกลางระหว่างเธอสองคนเท่านั้น ไม่ อีฟขอโทษสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะ อีฟไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายไมค์แต่อีฟมีความจำเป็นจริงๆ เพราะงั้นอีฟอยากให้ไมค์คิดว่าอีฟไปอยู่ที่นั่นก่อนไมค์แค่ปีเดียว เดี๋ยวปีหน้าไมค์ก็จะตามอีฟไปอยู่ที่นู่นด้วยกัน แล้วเราสองคนก็จะได้กลับมาเล่นไวโอลินด้วยกันอีกไง ทิวาทิพย์กล่าวด้วยความรวดเร็ว แม้เสียงของเธอจะสั่นเพราะความหนาวเหน็บก็ตาม ถ้าอีฟอยากจะให้ไมค์คิดแบบนั้น แล้วทำไมอีฟถึงไม่ยอมสละสิทธิ์ล่ะ ทำไมอีฟไม่คิดบ้างว่าให้ไมค์ไปอยู่ที่นั่นก่อนอีฟแค่ปีเดียว แล้วเดี๋ยวปีหน้าอีฟก็จะตามไมค์ไปอยู่ที่นั่นด้วยกันบ้างล่ะ รวินดาเอ่ยถาม พลางยิ้มเหยียดให้กับความคิดโง่ๆของทิวาทิพย์ เอ่อ คืออีฟ ทิวาทิพย์ถึงกับอึ้งไป เมื่อรวินดาตอบกลับมาแบบนั้น เธอนึกตำหนิตัวเองที่หวังจะให้รวินดายอมรับในคำขอของเธอ ในขณะที่เธอเองก็ไม่ยอมรับคำขอของรวินดาที่ให้เธอสละสิทธิ์เช่นกัน เป็นไง ถึงกับอึ้งไปเลยเหรอ คนทรยศอย่างอีฟน่ะ ไม่มีสิทธิ์พูดอะไรทั้งนั้นแหละ ไมค์ไม่รับคำขอโทษจากอีฟ และจะไม่มีวันยกโทษให้อีฟด้วย ต่อให้อีฟยืนหนาวตายอยู่ตรงนี้ ไมค์ก็จะไม่สนใจ เพราะฉะนั้นไสหัวไปไกลๆ มาทางไหนกลับไปทางนั้นเลย ไป รวินดาเอ่ยปากไล่ทิวาทิพย์เสียงดัง อีฟ ทิวาทิพย์พยายามคิดหาคำพูดดีๆ เพื่อมาอธิบายให้รวินดาฟัง แต่เธอก็จำต้องหยุดคำพูดไว้เพียงเท่านี้ ทั้งๆที่เธออยากจะกล่าวขอโทษรวินดาเป็นพันๆครั้ง แต่ตอนนี้เธอกลับรู้สึกจุกจนพูดอะไรไม่ออก จึงได้แต่มองลึกเข้าไปในดวงตาคู่สวยของรวินดา เพื่อบอกความในใจให้หล่อนได้รับรู้ ว่าเธอเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆ เวลาผ่านไปครู่หนึ่ง ทิวาทิพย์ก็ถอยออกมาอย่างช้าๆ และเดินจากไปโดยที่ไม่ได้หันกลับมามองรวินดาอีก สำหรับทิวาทิพย์แล้ว เธอไม่ได้คิดว่าการกระทำของเธอจะช่วยให้อะไรมันดีขึ้น เพราะดูเหมือนว่ารวินดาจะโกรธและเกลียดเธอไปแล้ว แต่อย่างน้อย การที่เธอยอมตากฝนเพื่อรอขอโทษรวินดานั้น มันก็ช่วยให้ความรู้สึกผิดในใจของเธอลดลงได้บ้าง ทิวาทิพย์สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ก่อนจะบอกกับตัวเองว่า หากเธอยังมีชีวิตอยู่ ไม่ว่าจะนานแค่ไหน เธอจะต้องกลับมาขอโทษรวินดา และทำให้หล่อนหายโกรธเธอให้ได้ รวินดามองตามหลังทิวาทิพย์ที่เดินจากไป ก่อนที่หยดน้ำใสๆจะเอ่อคลอที่ขอบตาทั้งสองข้าง เธออยากเข้าใจเหตุผลของทิวาทิพย์ อยากจะเลิกโกรธ เลิกเกลียดทิวาทิพย์ แต่ไม่ว่าจะทำอย่างไร เธอก็ไม่สามารถทำใจยอมรับกับความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ได้ หลากหลายความรู้สึกประเดประดังเข้ามา จนตอนนี้เธอรู้สึกสับสนไปหมด รวินดาใช้นิ้วเกลี่ยหยดน้ำตาที่ขอบตาของตน และสูดลมหายใจเข้าลึกๆสองสามครั้ง เพื่อปรับอารมณ์ ก่อนจะเดินกลับเข้าไปในบ้าน เพราะมัวแต่วุ่นวายกับเรื่องไม่เป็นเรื่องแบบนี้สินะ ถึงได้แพ้คนอื่นเขาน่ะ บิดาของรวินดาที่นั่งอยู่ที่โซฟาภายในห้องนั่งเล่น กล่าวกับเธอด้วยน้ำเสียงเย้ยหยัน ทันทีที่เธอก้าวเข้ามาในบ้าน แม่บอกลูกตั้งกี่ครั้งแล้ว ว่าอย่าไปยุ่งกับเด็กไม่เอาไหนพวกนั้น แล้วเป็นยังไง ลูกเห็นไหมว่าลูกสู้ใครเขาไม่ได้ ลูกทำแม่กับพ่อขายหน้ามากนะรู้ไหม มารดาของรวินดากล่าวเสริม รวินดาถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ เธอพยายามกลั้นน้ำตาไว้ และไม่ได้เอ่ยอะไรออกมาแม้แต่คำเดียว หลังจากวันที่เธอพ่ายแพ้ในการสอบชิงทุน บิดาและมารดาก็เอาแต่พูดจาถากถางเธอแทบจะทุกวัน และถ้าหากบิดาและมารดารู้ความจริงว่า เธอเองที่เป็นผู้สอนนักเรียนทุนคนนั้นเล่นไวโอลิน จนกระทั่งสามารถชนะเธอได้ เธอนึกภาพไม่ออกเลยว่า ทั้งสองจะโกรธและเกลียดเธอมากขนาดไหน หลังจากนั้นประมาณ สองสาม วัน ทิวาทิพย์ก็เดินทางไปศึกษาต่อที่ประเทศออสเตรีย ซึ่งโรงเรียนของเธอนั้นตั้งอยู่ใจกลางกรุงเวียนนา และเป็นแหล่งรวมสุดยอดนักเรียนดนตรีจากทั่วโลก ทุกคนล้วนต่อสู้แข่งขันกันอย่างดุเดือด เพื่อแย่งชิงความเป็นหนึ่ง เธอจึงต้องอดทนและตั้งใจฝึกฝนอย่างหนัก หลายต่อหลายครั้งที่เธอต้องนอนร้องไห้ เพราะทนต่อความกดดันไม่ไหว หลายครั้งที่เธออยากจะละทิ้งความฝัน และเก็บกระเป๋ากลับบ้าน แต่เมื่อนึกย้อนกลับไปถึงช่วงเวลาอันแสนสุข ที่เธอได้เล่นไวโอลินเคียงข้างกับรวินดา หัวใจอันแสนอ่อนล้าของเธอก็กลับเข้มแข็งขึ้น ราวกับมีน้ำทิพย์ชโลมใจ จนทำให้เธอมีแรงสู้ต่อ เพื่อรอคอยวันที่รวินดาจะตามมาเรียนกับเธอที่นี่ แต่ปีแล้วปีเล่า นักเรียนทุนจากประเทศไทยที่เดินทางมาที่นี่กลับเป็นคนอื่น ไม่ใช่คนที่เธอรอคอยอยู่ ดังนั้นเธอจึงพยายามติดต่อรวินดาทุกวิถีทาง แต่เธอก็ไม่เคยได้รับการตอบกลับมาเลยแม้แต่ครั้งเดียว ครั้นจะกลับเมืองไทย เธอก็ไม่ได้มีเงินมากพอที่จะซื้อตั๋วเครื่องบิน สุดท้าย เธอจึงต้องอยู่ที่นั่น และพยายามเรียนอย่างหนัก ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ เพื่อไม่ให้ตัวเองต้องคิดฟุ้งซ่าน จนกระทั่งสามารถสอบชิงทุนเข้ามหาวิทยาลัยดนตรีชื่อดังได้ หลังจากนั้น นักเรียนทุนอย่างทิวาทิพย์ก็ได้รับการสนับสนุนจากมหาวิทยาลัย ให้สมัครเข้าแข่งขันเดี่ยวไวโอลิน ทั้งในและต่างประเทศ จนกวาดรางวัลมามากมาย พร้อมกับชื่อใหม่ในวงการ คือเมลานี่อีฟ ทิวาทิพย์เริ่มมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นเรื่อยๆ เพราะนอกจากเธอจะเป็นนักไวโอลินแล้ว เธอยังสามารถแต่งเพลงได้อีกด้วย จนในที่สุด ค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ก็ได้เสนอสัญญาซึ่งมีผลประโยชน์มูลค่ามหาศาล ให้กับเธอทันทีที่เธอจบการศึกษา ไม่กี่เดือนหลังจากนั้น เธอก็ได้ออกอัลบั้มเพลง และสามารถจัดคอนเสิร์ตได้ในหลายๆประเทศ มาถึงตอนนี้ ทั้งชื่อเสียงและเงินทองหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย ครอบครัวของทิวาทิพย์ก็สุขสบายขึ้นตามที่เธอฝันไว้ แต่ยังมีสิ่งหนึ่งที่คอยตามมารบกวนจิตใจของเธออยู่เสมอ คือเรื่องของรวินดา เพราะในวันที่เธอมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการ แต่ข้างกายเธอกลับไร้เงาของคนที่รักและหวังดีกับเธอเสมออย่างรวินดา หากเธอต้องสูญเสียเพื่อนที่แสนดีอย่างรวินดาไปจริงๆ ชีวิตของเธอก็คงไม่สามารถจะหาความสุขจากที่ไหนได้อีกแล้ว และโชคก็เข้าข้างทิวาทิพย์ เมื่อเธอได้ไปแสดงคอนเสิร์ตที่รัสเซีย และได้มีโอกาสรู้จักกับเคที่เม หรือชื่อไทยของหล่อนคือรินลดา นักไวโอลินสาวมากฝีมือที่เล่นอยู่ในวง chamber music และวงออเคสตราชื่อดังของรัสเซีย เธอและรินลดาสนิทสนมกันในเวลาอันรวดเร็ว เพราะความที่เป็นคนเชื้อชาติเดียวกัน จึงสามารถเล่าเรื่องต่างๆสู่กันฟังได้ แม้กระทั่งเรื่องครอบครัว เธอจึงได้รู้ว่าหญิงสาวคนนี้เป็นพี่สาวแท้ๆของรวินดา และตอนนี้รวินดาก็เป็นอาจารย์สอนไวโอลินอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในไทย เธอจึงไม่ลังเลใจที่จะตอบรับคำเชิญให้มาเป็นอาจารย์พิเศษที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ แม้เธอจะมีเวลาอยู่ที่นี่เพียงแค่หนึ่งเดือนก็ตาม โห ไม่น่าเชื่อเลยอะ ปุญญวี หรือปุณ อุทานออกมาด้วยความทึ่ง หลังจากที่ได้อ่านบทสัมภาษณ์ของนักไวโอลินชื่อดัง จากนิตยสารเกี่ยวกับดนตรีที่อยู่ในมือของตน อะไรเหรอคะพี่ปุณ รวินดาถามด้วยความประหลาดใจ เพราะคนที่นั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานข้างๆเธอนั้น ดูจะตื่นเต้นกับหนังสือเล่มนั้นเสียเหลือเกิน ก็เนี่ย พี่อ่านบทสัมภาษณ์ของคุณเมลานี่อยู่ อ้อ เมลานี่อีฟน่ะ ไม่น่าจะรู้จักนะ เพราะเป็นนักไวโอลินเหมือนกัน รู้จักสิคะ ก็ไม่เป็นแฟนคลับของเขา ว่าแต่พี่ปุณเป็นนักเปียโน ไปรู้จักนักไวโอลินได้ยังไงกันคะ รวินดากล่าวอย่างคนเจียมตัว เพราะเธอรู้ดีว่าตอนนี้เธอกับทิวาทิพย์นั้นแตกต่างกันมากเกินไป ดังนั้นเธอจึงควรจะอยู่ในฐานะแฟนคลับ มากกว่าจะอยู่ในฐานะเพื่อนของทิวาทิพย์ เอ้า คุณเมลานี่ออกจะดังขนาดนี้ แถมยังเป็นคนไทยด้วย เพราะงั้นอย่าว่าแต่นักเปียโนเลย จะนักเรียนนักเทควันโด นักวิทยาศาสตร์ นักสังคมสงเคราะห์ หรือนักไหนๆเนี่ย เขาก็รู้จักกันทั้งนั้นแหละ ปุญญวีกล่าวติดตลก พลางคิดในใจว่ารวินดาช่างไม่รู้อะไรเอาเสียเลย ค่ะ รวินดารับคำ พลางกั้นหัวเราะกับคำเปรียบเปรยของปุญญวี ก่อนที่เธอจะเอ่ยถามคนเป็นพี่ต่อ แล้วตอนแรกที่พี่ปุณบอกว่าไม่น่าเชื่อเนี่ย หมายถึงเรื่องอะไรคะ ก็คุณเมลานี่เขาบอกว่าครูสอนไวโอลินคนแรกของเขา คือเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่แถวๆบ้านน่ะ แล้วเขายังบอกอีกนะ ว่าถ้าไม่ได้เด็กคนนั้น เขาอาจจะไม่ได้เป็นนักไวโอลินเลยก็ได้ เนี่ย พี่ถึงได้บอกว่าไม่น่าเชื่อไง เด็กสอนเด็กเนี่ยนะ แสดงว่าเด็กคนนั้นต้องเก่งมากๆแน่ๆเลย เมื่อได้ฟังในสิ่งที่ปุญญวีเล่า หัวใจของรวินดาก็กระตุกวูบ เธออดคิดเข้าข้างตัวเองไม่ได้ ว่าทิวาทิพย์กำลังพูดถึงเธออยู่ ซึ่งหากเป็นแบบนั้นจริง ก็แสดงว่าทิวาทิพย์เองก็คงเป็นเช่นเดียวกันกับเธอ ที่ยังไม่เคยลืมเรื่องราวในอดีต ไม่หรอกค่ะ บางทีคุณเมลานี่อาจจะมีพรสวรรค์อยู่แล้วก็ได้ รวินดาแสดงความคิดเห็นตามความรู้สึกที่แท้จริง เพราะต่อให้เธอจะสอนทิวาทิพย์ดีแค่ไหน แต่หากเจ้าตัวไม่มีพรสวรรค์และความมุ่งมั่นตั้งใจเสียแล้ว ก็คงยากที่จะประสบความสำเร็จแบบนี้ อืม ก็อาจจะเป็นไปได้นะ ปุญญวีพยักหน้าเอออ ก่อนจะชวนคนเด็กกว่าเปลี่ยนเรื่อง อ้อ แล้วเย็นนี้ไมค์ต้องไปไหนหรือเปล่า ไม่ค่ะ พี่ปุณมีอะไรหรือเปล่าคะ พี่เห็นแถวๆหน้ามหาลัยมีร้านหมูกระทะเปิดใหม่นะ เราไปกินกันนะ ได้สิคะ รวินดาตอบตกลงด้วยรอยยิ้ม พลางนึกเอ็นดูปุญญวีที่เจ้าตัวช่างสรรหาแต่ร้านอาหารใหม่ๆมาเสนอให้กับเธออยู่เสมอ ดีๆ งั้นเลิกงานแล้วเดี๋ยวไปกันเลย ปุญญวีกล่าว พลางยิ้มด้วยความดีใจ แต่ยังไม่ทันที่ทั้งคู่จะพูดคุยอะไรกันต่อ สรันก็เดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าประตูห้องพักอาจารย์พอดี อ้าว อยู่กันแค่สองคนเหรอ แล้วคนอื่นล่ะ สรันเอ่ยถามปุญญวีและรวินดา พลางกวาดตามองไปรอบๆห้อง ส่วนปุญญวีและรวินดาก็รีบลุกขึ้นจากเก้าอี้และยกมือไหว้สรันทันที คนอื่นๆไปสอนกันหมดค่ะ คุณสรันมีอะไรให้พวกเรารับใช้หรือเปล่าคะ ปุญญวีกล่าวด้วยความนอบน้อมต่อผู้ที่ได้ชื่อว่ามีตำแหน่งใหญ่ที่สุดในคณะ ไม่มีอะไรหรอกคุณปุณ ขอบคุณมากนะ พอดีผมแค่จะพาอาจารย์พิเศษมาแนะนำให้ภาควิชาของคุณรู้จักนะ แต่จริงๆผมว่าคุณสองคนก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว สรันกล่าวด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม ก่อนที่เขาจะก้าวเข้ามาภายในห้อง ใครเหรอคะ รวินดาถามด้วยความแปลกใจ จริงๆเธอก็รู้มาสักพักแล้วว่าจะมีอาจารย์พิเศษมาสอนในสาขาวิชานี้ แถมยังมีการจัดเตรียมโต๊ะทำงานไว้ให้เราด้วย แต่เธอก็ไม่คิดว่าเขาหรือหล่อนจะมาเร็วขนาดนี้ สิ้นเสียงของรวินดา ก็เป็นจังหวะเดียวกับที่ทิวาทิพย์เดินตามสรันเข้ามาในห้อง และนั่นก็ทำให้ทั้งสองสาวถึงกับตกตะลึง โดยเฉพาะรวินดา ที่ตอนนี้หัวใจของเธอเต้นระรัวอย่างหนัก จนแทบไม่อาจควบคุมได้ ส่วนร่างกายเองก็ชาไปหมดทุกส่วน เพราะไม่นึกว่าทิวาทิพย์ที่อยู่บนเวทีคอนเสิร์ตเมื่อหลายวันก่อนนั้น จะมายืนอยู่ตรงหน้าของเธอตอนนี้ นี่คุณเมลานี่อีฟ ทิวาทิพย์ นักไวโอลินที่ดังที่สุดในตอนนี้ สรันกล่าวแนะนำด้วยสีหน้าที่ดูภาคภูมิใจ สวัสดีค่ะ ฉันเมลานี่อีฟค่ะ คุณจะเรียกฉันว่าอีฟก็ได้นะคะ ทิวาทิพย์แนะนำตัวด้วยรอยยิ้ม สวัสดีค่ะ ฉันปุญญวี ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ เอ่อ ฉันเป็นแฟนคลับคุณด้วยนะคะ ปุญญวีกล่าวด้วยความตื่นเต้น ดีใจจังเลยค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันนะคะ ทิวาทิพย์กล่าว พลางยิ้มให้กับปุญญวี ก่อนจะหันไปทางรวินดาที่เอาแต่ยืนนิ่ง รวินดารู้สึกสับสนไปหมด เธอไม่รู้ว่าเธอควรทำตัวอย่างไรในสถานการณ์เช่นนี้ แต่สุดท้ายเธอก็ตัดสินใจว่าจะทำตัวตามปกติ และทำเหมือนกับว่าเรื่องราวในอดีตระหว่างเธอและทิวาทิพย์ไม่เคยเกิดขึ้น เอ่อ ส่วนฉัน รวินดากล่าวแนะนำตัว แต่ยังไม่ทันที่เธอจะกล่าวจบ ทิวาทิพย์ก็พูดแทรกขึ้นมาเสียก่อน ไม่ไม่ต้องแนะนำตัวหรอก เราสองคนรู้จักกันดีอยู่แล้ว ก็ไมเป็นครูสอนไวโอลินคนแรกของอีฟนี่ ทิวาทิพย์กล่าวด้วยรอยยิ้ม และนั่นก็ทำให้รวินดาถึงกับอึ้งไป เพราะไม่นึกว่าทิวาทิพย์จะเอ่ยถึงเรื่องราวในอดีตขึ้นมาอีกครั้ง ทั้งๆที่เธอก็เคยบอกไปแล้วว่าต่างคนต่างอยู่ แต่ดูเหมือนว่าอีกคนจะไม่ยอมทำตาม ไม่ว่าจะเป็นเมื่อก่อนหรือตอนนี้ก็ตาม นี่เรื่องจริงเหรอครับ สรันถามด้วยความตกตะลึง แสดงว่าคนที่คุณพูดถึงในนิตยสารเล่มนี้ คือมายเองเหรอคะ ปุญญวีเอ่ยถามด้วยความตื่นเต้น ก่อนจะชูนิตยสารเล่มดังกล่าวให้ทิวาทิพย์ดู ใช่ค่ะ รวินดา เกียรติเมธี คนนี้ล่ะค่ะ ทิวาทิพย์ตอบคนทั้งสอง ก่อนจะหันไปยิ้มให้กับรวินดา ที่ตอนนี้ยืนทำหน้าบอกบุญไม่รับ สำหรับรวินดาแล้ว เธอยอมรับว่าจริงๆเธอก็รู้สึกดีใจ ที่ทิวาทิพย์ยังจำเธอได้ แม้ว่าเวลาจะผ่านไปหลายปีแล้วก็ตาม แต่พอเห็นหล่อนมีสีหน้ายิ้มแย้ม และทำตัวเป็นทองไม่รู้ร้อน เธอก็อดที่จะรู้สึกหงุดหงิดไม่ได้